สวัสดีครับร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขาสองอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับเดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรเจ้าของร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ วันนี้ปิดการขายในรายการครับเป็นรถไถคูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง จะส่งลูกค้าอำเภอประทายครับจังหวัดนครราชสีมา เป็นรถไถคูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ ขอบคุณลูกค้า เอฟ ซี ที่ไว้วางใจเลือกซื้อสินค้าจากทางร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขาสองด้วยดีมาตลอดครับ ท่านใดสนใจจะซื้อจะขายรถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด เดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขาสองรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทเทิร์นรถทุกชนิด ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับเจ้าของร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ทางช่องทาง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพรครับ ทางช่องทาง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพร YouTube Facebook ของซับโพไพรแท็กเตอร์ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ทางช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ถ้าใดสนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขาสองรับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ